อาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายเปิดหมากก่อนนะครับเป็นหมากไม้ประดู่แดง อาจารย์โอภาสเป็นหมากไม้พยางงิ้วดำครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดหมากตัวแรกนะครับด้วยเบี้ยฉอสี่ เตรียมขึ้นเป็นไม้โยงขวานะครับ อาจารย์โอภาสตั้งรับด้วยเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบ ปูเบี้ยกลางกระดานจอสี่ อาจารย์โอภาสพัฒนาม้าขึ้นมา ป้องกันเบี้ยสูงของหมากแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นฉอสามครับ อาจารย์โอภาสพัฒนาโคนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นฉอสอง อาจารย์โอภาส ลำเลียงโคนนะครับขึ้นมาชอหก อาจารย์นกกระจิบ พัฒนาเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์โอภาสพัฒนาขุนขึ้นวังนอก สังเกตนะครับว่าเกมนี้อาจารย์โอภาสพัฒนาขุน เร็วมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์โอภาสพัฒนาม้านะครับขึ้นมาเป็นม้าเทียม เป็นม้าเทียมอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนทางซ้ายขึ้นคอสอง อาจารย์โอภาสเดินเบี้ยกหกมากห้า เพื่อป้องกันไม่ให้หมากแดงขยายเบี้ยขอสี่นะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าตัวล่างนะครับขึ้นมางอสอง เป็นม้าโยงขวาปะทะกับม้าเทียมครับ อาจารย์โอภาสพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังในที่จอสอง อาจารย์โอภาสเปิดเบี้ยงอห้า เตรียมลำเลียงเม็ดขึ้นมากลางกระดานนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ เมื่อเรือผูกโยงถึงกันนะครับจึงขยายเบี้ยทางด้านปีกซ้ายเบี้ยขอสี่ขึ้นไป เตรียมส่งเบี้ยขึ้นไปขอห้า เป็นเบี้ยมหามนเทียนนะครับ อาจารย์โอภาสลำเลียงเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบนะครับเล่นแต้มเบี้ยมหามนเทียนลอยเบี้ยให้กินฟรี ถ้าหากว่าหมากดำนะครับหลงกลกินฟรีขึ้นมา จะถูกเรือนะครับมาจับกินหรือจะถูกม้านะครับไปจับกิน หมากฝ่ายดำก็จะเสียเปรียบในเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับมีเบี้ยนอกซึ่งจะเสียเปรียบนะครับ ดังนั้นดีที่สุดอาจารย์โอภาสนะครับ จึงเดินเบี้ยขึ้นมาคอห้า อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยริมนะครับผูกเบี้ยสูงไว้ อาจารย์โอภาสพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด สังเกตว่าทั้งสองฝ่ายเปิดรูปหมากเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบก็จะเป็นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับ อาจารย์โอภาสก็จะเป็นม้าเทียมอิทธิฤทธิ์ อาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้นำเรือที่กรหนึ่งนะครับมาใช้งานที่จอหนึ่ง เตรียมที่จะดึงขุนลงนะครับเพื่อให้เรือได้ใช้งาน อาจารย์โอภาสก็ไม่ตั้งรับอย่างเดียวนะครับตอบโต้ด้วยการแปรขบวนเบี้ยคู่ริม จุดประสงค์ต้องการส่งเบี้ยนะครับมาโจมตีม้าให้เสียหลัก ด้วยเบี้ยสะกดทับนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับไม่ยอมที่จะเสียตำแหน่งม้านะครับจึงกินตัดเบี้ยขึ้นไป ยอมที่จะใช้เบี้ยในกินออกนอกนะครับ อาจารย์โอภาสเลือกใช้เบี้ยกินนะครับ จังหวะนี้ดีที่สุดอาจารย์นกกระจิบยันเบี้ยตัวนี้ไว้ครับ อาจารย์โอภาสเลือกกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์โอภาสแลกเรือออกหนึ่งลำครับ อาจารย์นกกระจิบกิน จังหวะนี้อาจารย์โอภาสนะครับดึงม้าลงไปที่ชอแปด เตรียมขึ้นมาในตำแหน่งม้าซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกลางกระดานขึ้น อาจารย์โอภาสกินแลกเบี้ยนะครับไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินขึ้นไป เกาะเบี้ยจุดอ่อนของหมากดำนะครับ อาจารย์โอภาสตอบโต้ด้วยการลำเลียงม้าตัวล่างนะครับขึ้นมาเป็นม้าโยงซ้ายเพื่อแลกนะครับ ยอมที่จะเสียเบี้ยตัวนี้นะครับเพราะว่าผูกลำบากนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับที่จอสี่กินเบี้ยรุก อาจารย์โอภาสใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบกินโคนรุก อาจารย์โอภาสหลบขุนไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนชอช้างสามผูกเบี้ยครับ อาจารย์โอภาสนำเรือมาจับกินม้าที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยม้านะครับลงมาที่ชอสาม อาจารย์โอภาสนำม้าบุกขึ้นมากลางกระดานนะครับเกาะกินโคน อาจารย์นกกระจิบยังไม่ผูกโคนนะครับ ขอนำเรือไปตีรุก ดูพฤติกรรมนะครับ อาจารย์โอภาสเลือกหลบขุนนะครับไปที่จอแปด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกที่จะดึงเรือมาผูกโคน อาจารย์โอภาสลำเลียงม้าตัวล่างนะครับขึ้นมา ตำแหน่งการยืนเป็นหมากดำนะครับที่คุมพื้นที่ดีกว่านะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้น อาจารย์โอภาสนะครับโชว์ลีลาการเดินม้านะครับ บุกเข้ามาเกาะกินเบี้ยคอสาม อาจารย์นกกระจิบตอบโต้ด้วยการเดินเบี้ยไล่ม้า อาจารย์โอภาสนำม้าบุกขึ้นมาจับกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับขึ้นไปขอสามไล่กินม้า อาจารย์โอภาสเลือกใช้เบี้ยนะครับกินแลกเข้ามา อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินม้าครับ อาจารย์โอภาสใช้เบี้ยกินโคน ต่างคนต่างตอบโต้กันนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุน ไปไล่กินม้านะครับคร่อมเบี้ย อาจารย์โอภาสดึงม้าตีรุกที่คอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินเบี้ยฟรี อาจารย์โอภาสนำเรือนะครับไปกดเม็ดและก็ม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยมาที่งอสอง อาจารย์โอภาสหงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบเดินขุนมาคอสามจับกินเบี้ยหงายครับ อาจารย์โอภาสดึงเบี้ยหงายไปกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยชอช้างห้าขึ้นไป อาจารย์โอภาสตอบโต้ด้วยการเดินเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยเม็ดนะครับลงมาจอสาม อาจารย์โอภาสนำขุนขึ้นมางอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย อาจารย์โอภาสนะครับวางแผนที่จะไปจับกินเบี้ยตัวนี้นะครับ จึงนำเรือนะครับไปที่กอแปด อาจารย์นกกระจิบเดินขุนลงมาที่คอสอง อาจารย์โอภาสนำเรือมากอห้า เกาะกินเบี้ยนะครับ ถือว่าแต้มนี้สวยงามนะครับ ถ้ากินเบี้ยสูงตัวนี้ได้โคนจะได้ขึ้นมาได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่ฉอห้า อาจารย์โอภาสดึงเบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำครับ อาจารย์นกกระจิบกิน อาจารย์โอภาสใช้เรือกินครับ อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนชอช้างสี่ อาจารย์โอภาสดึงเรือนะครับ ออกริมข้าง อาจารย์นกกระจิบนำเรือตีรุก อาจารย์โอภาสนำขุนขึ้นมาที่คอหก อาจารย์นกกระจิบนะครับ หลบขุนลงมางอหนึ่ง เพื่อมาอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ อาจารย์โอภาสเข็นเบี้ยขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบดึงโคนนะครับมาที่ฉอสาม อาจารย์โอภาสเข็นเบี้ยขึ้นมา เพื่อจะได้มาหงายนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นกลางกระดานที่จอสี่ อาจารย์โอภาสนำเรือนะครับมาเกาะกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปผูก อาจารย์โอภาสหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงเรือมาทำการกด อาจารย์โอภาสหลบขุนจากตากดนะครับขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นไปจะกินเม็ด อาจารย์โอภาสนำม้าไปผูก เหนียวแน่นมากนะครับอาจารย์นกกระจิบ นำม้านะครับตั้งแท่นบุกโจมตีเม็ด และจังหวะนี้อาจารย์โอภาสมีแต้มศอกกลับนะครับดึงเบี้ยงหงายมาไล่โคน และขู่จะนำเบี้ยงหงายมาตีรุกกินม้านะครับผม สวยงามทั้งคู่เลยนะครับต่างคนต่างตอบโต้กัน อาจารย์นกกระจิบนะครับต้องตัดสินใจในจังหวะนี้นะครับใช้โคนกินเม็ด อาจารย์โอภาสใช้เบี้ยงหงายตีรุก อาจารย์นกกระจิบต้องหลบขุนไม่ให้ติดตารุกนะครับ อาจารย์โอภาสกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับกินโคนที่คอเจ็ด และเตรียมนำเรือนะครับตีรุกกินม้า จังหวะนี้อาจารย์โอภาสนำม้านะครับขึ้นมาคอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้เรือตีรุกครับ ขุนหลบมาที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกหมากนะครับ อาจารย์โอภาสกินรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไล่กินม้า จังหวะนี้อาจารย์โอภาสนำม้ามาที่คอสาม อาจารย์นกกระจิบใช้เรือตีรุกครับ ขุนหลบไปที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบตีรุก ขุนไปคอห้า เรือไปงอแปด อาจารย์โอภาสดึงม้านะครับมาคร่อมโคนและเม็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มหาเสมอนะครับใช้โคน ตีรุกกินเบี้ย ขุนขึ้นคอหก โคนกินเบี้ยครับ อาจารย์โอภาสใช้เรือกินเม็ดรุกและจะได้กินโคนฟรี อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลง อาจารย์โอภาสกินโคน จะเห็นว่าหมากดำนะครับเหลือขุนเรือม้า เรียกว่าหมากบังเดียวนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบนะครับ เหลือขุนบวกเรือนะครับแล้วก็นับสักกระดานนะครับผมสามารถที่จะรุกก่อกวนนะครับแล้วก็นับจนถึงหกสิบห้านะครับในสักกระดานเกมนี้จึงเสมอกันไปนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับ โดยในเกมนี้อาจารย์นกกระจิบจะเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับเป็นหมากไม้ประดู่แดง คู่ต่อสู้ของอาจารย์นกกระจิบคือท่านอาจารย์ธงชัยอันสมศรีนะครับเป็นหมากไม้พยางยิ้วดำเกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหนนะครับเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์ธงชัยนะครับตั้งรับด้วยโคนฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง อาจารย์ธงชัยพัฒนาม้าจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดฉอสอง อาจารย์ธงชัยพัฒนาเม็ดคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยจอสี่ คุมพื้นที่กลางกระดาน อาจารย์ธงชัยเดินเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์ธงชัยลำเลียงเม็ดขึ้นมางอหก อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยฉอสี่เตรียมขึ้นเป็นไม้โยงขวา อาจารย์ธงชัยเลือกตั้งรับด้วยเบี้ยคอหกมาคอห้า ตั้งรับในรูปไม้โยงขวาเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้น อาจารย์ธงชัยพัฒนาม้าขึ้นมา เป็นศึกไม้โยงขวานะครับเกมนี้ อาจารย์นกกระจิบขยายเบี้ยขอสี่ อาจารย์ธงชัยขยายเบี้ยชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบเลือกพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์ธงชัยขึ้นโคนผูกเม็ด รูปหมากเดียวกันนะครับ อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์ธงชัยลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบขึ้นขุนวังใน อาจารย์ธงชัยเลือกนำขุนนะครับขึ้นวังนอก การเปิดหมากของทั้งคู่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวโคนกอสี่ อาจารย์ธงชัยตอบโต้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยขอห้า เรียกแต้มเบี้ยปีกอินทรีนะครับอาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับ อาจารย์ธงชัยปูเบี้ยริมขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนอกนะครับกินตัดเบี้ยในไล่เม็ด อาจารย์ธงชัยใช้เม็ดกินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงมาครับเตรียมนำม้าไปจับกินเม็ด อาจารย์ธงชัยเดินเบี้ย คุมไว้ครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบชิงพื้นที่กลางกระดานด้วยเบี้ยสูง อาจารย์ธงชัยนำเรือยอแปดไปงอแปด อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยงอสี่ไล่เม็ด อาจารย์ธงชัยดึงเม็ดนะครับไปแลกกับเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นในตำแหน่งขุนพลเดี่ยว อาจารย์ธงชัยเลือกใช้เบี้ยนะครับกินตัดที่ฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยชอช้างสามขึ้นไปกิน อาจารย์ธงชัยนำโคนตั้งแท่นหมากที่ฉอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นไปผูกครับ อาจารย์ธงชัยลำเลียงม้านะครับขึ้นมาที่ชอหกเป็นม้าฉงนโจมตีเบี้ยสูงและเบี้ยจุดอ่อนฉอสี่ของหมากแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมาฉอหนึ่งกดต่อขุนครับ อาจารย์ธงชัยเดินเบี้ยริมยอห้า ป้องกันไม่ให้โคนขึ้นไปแลก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เบี้ยสูงกินแลกกับเบี้ยที่ฉอหกเพื่อดึงขุนขึ้นมา เป็นการได้บุกเข้าทำก่อนนะครับอาจารย์ธงชัยใช้ขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอหนึ่งมาชอหนึ่งประกบเป็นเรือคู่ อาจารย์ธงชัยนำเรือไปชอแปด ผูกม้าไว้ครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนนะครับออกยอสี่เตรียมไปตีรุก อาจารย์ธงชัยมองเห็นว่าโคนตัวนี้ พิษสงแรงเกินไปนะครับเก็บไว้ไม่ได้นะครับจึงแลกออก อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าขึ้นไปกิน อาจารย์ธงชัยดึงม้าไปตั้งรับครับจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าตัวล่างนะครับขึ้นไปฉอสาม อาจารย์ธงชัยขึ้นโคนคอหกผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับบุกขึ้นไป ที่ชอห้า เกาะกินเบี้ยริมนะครับอาจารย์ธงชัยเหนียวแน่นนะครับนำเรือผูกไว้ อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือ อาจารย์ธงชัยมองเห็นว่าเรือทั้งสองลำของอาจารย์นกกระจิบอานุภาพรุนแรงเกินไปนะครับจึงนำเรือที่กอแปด มาที่ชอแปดเตรียมแลกออกนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ เลือกถอยม้านะครับ มาที่งอสอง อาจารย์ธงชัยถอยโคนไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบดึงเรือนะครับลงมาที่ชอช้างสอง อาจารย์ธงชัยนำโคนขึ้นไปใหม่ จะล้อเลียนเอาเสมอนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปบุกใหม่ เพื่อดูว่าอาจารย์ธงชัยจะนำโคนถอยไปไล่เหมือนเดิมไหม อาจารย์ธงชัยเลือกถอยโคนไปไล่ครับ อาจารย์นกกระจิบยังไม่ยอมเสมอด้วยนะครับจึงตัดสินใจใช้ม้านะครับกินตัดโคนตัวป้องกันออก อาจารย์ธงชัยต้องการที่จะแลกเรือออกสักลำนะครับจึงใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยริมผูกเรือไว้ อาจารย์ธงชัยซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าขึ้นไปฉอสาม อาจารย์ธงชัยนำม้านะครับมาที่ฉอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ฉอสอง อาจารย์ธงชัยดึงโคนนะครับไปงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบดึงโคนมาที่จอสอง อาจารย์ธงชัยนำโคนกลับไปใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นตาเดิมนะครับ ตำแหน่งแบบนี้เข้าทำกันลำบากนะครับผมเพราะว่าหมากยึดตำแหน่งกันไว้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์ธงชัยขยับขุนลงไปฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาจอสอง อาจารย์ธงชัยนำขุนขึ้นมาใหม่ ทั้งคู่ ตกลงเสมอกันไปครับผมในเกมนี้ ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีนะครับผมสนุกสนานตื่นเต้นในรูปหมากของไม้โยงขวาโคนก้าวร้าวนะครับในวิธีการบุกและวิธีการตั้งรับนะครับของท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังศึกษาในรูปหมากไม้โยงขวาโคนก้าวร้าวจะได้ดูเป็นแนวทางเพื่อนำไปปรับใช้ในการเล่นนะครับผม